สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก แล้ววันนี้นะคะกลับมาแล้วค่ะกับไดร์เป่าผมแน่นอนว่าไม่ได้ทำมานานมากนะคะสำหรับ2ตัวนี้ก็ยอดขายดีมากนะคะในแอปส้มซึ่งวันนี้อะตอมก็เลยอยากมารีวิวให้ทุกคนดูกันนั่นเองค่ะสำหรับ2ตัวนี้นะคะทุกคนจะแตกต่างกันเพียงรุ่นเท่านั้นค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะคือ Yoole S Plus นั่นเองค่ะและอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็น Yoole S ซึ่งทั้ง2ตัวนะคะต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ถ้าใครเนี่ยประสบปัญหาเป่าผมแล้วผมแห้งเสียนะคะหรือว่าต้องใช้เวลานานมากเป็นชั่วโมงสำหรับสาวผมยาวที่ต้องแบบว่าใช้เวลานิดนึงคือไม่อยากเสียเวลาแล้วอยากให้ดูรีวิวสำหรับ2ตัวนี้เลยค่ะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวอะตอมไป test แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะ มาเริ่มดูรีวิวที่ตัว Yoole S Plus กันก่อนเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะทุกคนดีไซน์คือเรียบหรูดูแพงนะคะสีที่ตอมเลือกมาวันนี้ก็จะมีความแดงๆแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบสีนี้มีสีให้เลือกซื้ออีกค่ะสำหรับสีที่มีให้เลือกซื้อนะคะก็จะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงแบบนี้นะคะดีไซน์เขานะคะตัวด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีหัวไดร์มาให้แบบนี้เลยซึ่งมันก็เป็นหัวไดร์ signature ที่เราต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วและบริเวณหน้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่เป่าลมค่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้เลย มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะปุ่มการใช้งานมีทั้งหมด3ระดับด้วยกันค่ะก็คือ1 2 3แบบนี้เลยทุกคนในส่วนของการปรับอุณหภูมินะคะสามารถปรับได้ที่ปุ่มนี้เลยค่ะมาดูที่ตัวกักเก็บฝุ่นกันบ้างนะคะบางแบรนด์เขาก็ให้หมุนใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กเลยค่ะตะแกรงก็มีความละเอียดมากขึ้นนะคะถ้าใครใช้แบบตะแกรงที่มันหนาจนเกินไปรูใหญ่จนเกินไปฝุ่นอาจจะเข้าตัวเครื่องได้ค่ะแต่สำหรับตัวนี้นะคะมอเตอร์ของเขาเนี่ยความเร็วอยู่ที่ 110,000 รอบต่อนาทีเลยหรือว่าสร้างความเร็วได้15 เมตรต่อวินาทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเป่าผมเนี่ยจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองตัวนี้นะคะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองถ้าเราใช้ไปยาวๆนะคะอย่างเช่นเราใช้วันละ10 นาทีอย่างเงี้ยผมแห้งและตัวนี้สามารถใช้ได้ยาวนานถึง16 ปีเลยค่ะทุกคนทางแบรนด์เคลมมาแบบนี้นะและถ้าใครนะคะกังวลเรื่องน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยว่าจะหนักหรือเปล่าเห็นแบบนี้นะคะน้ำหนักเพียง350 กรัมเท่านั้นค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่ามันหนักจนเกินไปค่ะสามารถเป่าได้ในระยะเวลาที่นานขึ้นนั่นเองแต่ตัวนี้นะใช้แป๊บเดียวผมก็แห้งแล้วค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาเพิ่มเติมนะคะนี่เลยก็จะเป็นถุงผ้ากำมะหยี่แบบนี้ถ้าใครอยากพกพาไปท่องเที่ยวนะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดตัวนี้มีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยก็คือใช้งานได้เลยค่ะและสำหรับรุ่นนี้นะคะใครกลัวว่าไดร์จะเสียงดังหรือเปล่าขณะที่เราใช้เป่าผมทุกวันสำหรับตัวนี้นะคะมีเสียงแค่59 เดซิเบลนะคะทางแบรนด์เคลมมาเลยว่าไม่ได้เสียงดังจนหูอื้อแน่นอน และสำหรับรุ่น S พันนะคะมีพลาสมาเทคโนโลยีด้วยค่ะ ไม่ได้มีแค่ไอออนลบนะคะ มีไอออนบวกด้วยตัวนี้นะคะมีมากกว่า 500 ล้านตัวเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราไดร์เนี่ยผมจะไม่แห้งเสียแน่นอนค่ะ อธิบายไอออนลบไอออนบวกนิดนึง คือจะเป็นตัวช่วยนะคะ เวลาที่เราไดร์ไป ผมไม่ชี้ฟูนะคะกักเก็บความชุ่มชื้นทำให้ผมเรานุ่มยังสลวยตลอดเวลานั่นเองค่ะ เวลาใช้ไปใช่ไหมไดร์เก่าๆเวลาไดร์ไปแล้วผมมันจะแห้งสำหรับตัวนี้มีไอออนลบไอออนบวกนะคะ ก็จะทำให้เราผมไม่แห้งนั่นเองค่ะ ตัวนี้หายห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ เพราะเขามี NTC ควบคุมอุณหภูมิ สามารถควบคุมอุณหภูมิ 100 ครั้งต่อวินาทีเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะทำให้มั่นใจได้เลยว่าเขาสามารถควบคุมอุณหภูมิคงที่ได้ 57 องศานั่นเองค่ะ หรือไม่ว่าจะตามที่เราตั้งไว้นั่นเอง ซึ่งเวลาเราใช้ไปนะคะ เป่าผมแล้วไม่ทำลายโปรตีนในเส้นผม แล้วก็ไม่ทำลายหนังศีรษะของเราอีกด้วยค่ะสำหรับปุ่มการใช้งานนะคะ ก็จะมีปุ่ม on off ค่ะ แล้วก็มี 3 อุณหภูมิและ 2 ความเร็วทำให้เราปรับได้ถึง 8 โหมดอิสระเลยสำหรับโหมดแรกนะคะ โหมดลมเย็นอยู่ที่ 30 องศานะคะ ใครเซตผมให้ล็อกอยู่ทรงใช้โหมดนี้ได้เลย และโหมดอุณหภูมิคงที่นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 57 องศา อุณหภูมิที่เหมาะสมทำให้ผมแห้งเร็ว แล้วก็ไม่ทำลายเส้นผมค่ะ ใช้ได้ทุกวันเลยโหมดนี้ และโหมดความร้อนนะคะ อยู่ที่ 65 องศาสำหรับวันเร่งรีบผมหนาๆนะคะ ตัวนี้แห้งสนิทค่ะ และโหมดที่ 4 ร้อนสลับเย็น ตัวนี้จะช่วยปิดเกล็ดผมให้แน่นขึ้นนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับการม้วนผมหรือเซต volume นั่นเอง และตัวนี้นะคะสายยังยาว 1.8 เมตรด้วยค่ะ ใครอยากใช้ไดร์นะคะ ที่ไม่ได้สายสั้นจนเกินไปตัวนี้มีแน่นอนค่ะ มาดูอีกตัวหนึ่งกันบ้างค่ะสำหรับ Yoole S นะคะสำหรับตัวนี้ถึงจะเป็นรุ่นน้องแต่สเปคไม่ได้ด้อยกว่าเขาเลยค่ะ แน่นอนว่าตัวนี้นะคะมีแรงมอเตอร์ 110,000 รอบเหมือนกัน และเสียงนะคะขณะที่เราใช้งานอยู่ที่ 59 เดซิเบลเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ได้ดังไปกว่ากันเลย แต่นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมีการควบคุมอุณหภูมิคงที่ได้เหมือนกันทุกคน และบริเวณนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันปุ๊บเป็นแม่เหล็กเลยถอดก็ได้หรือว่าใส่ก็ได้ค่ะ ในส่วนของโหมดการใช้งานนะคะ บริเวณปุ่มตัวนี้นะคะ สามารถปรับได้ 3 ระดับเช่นเดียวกัน และปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ทุกคนมันจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้มีไอออนลบอยู่ที่ 200 ล้านตัวค่ะ อาจจะแตกต่างจากรุ่นพี่นิดนึง แต่ตัวนี้นะคะก็ยังช่วยรักษาเส้นผมของเราได้อยู่ เป่าแล้วก็ไม่ได้แห้งเสียค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ปรับอุณหภูมิได้อยู่ที่ 3 อุณหภูมิค่ะ และ 2 ความเร็วลมด้วยกัน อาจจะน้อยกว่าตัวนี้สักนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ด้อยกว่ารุ่นพี่ขนาดนั้นค่ะสำหรับตัวนี้นะคะได้ 3 อุณหภูมิและ 2 ความเร็วลมด้วยกันค่ะ ในส่วนของสายของเขานะคะ ได้มาเท่ากันเลยอยู่ที่ 1.8 เมตรนั่นเอง ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องโหมดร้อนสลับเย็นนะ แนะนำเป็นตัว Yoole S ตัวนี้เลยค่ะ ไม่ได้แพ้ไปกว่ากันเลย เทียบเท่ากันนะคะ ยกเว้นเรื่องไอออนลมนิดนึง อะตอมไปทดสอบมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าใช้เวลาในการเป่าผมเท่าไหร่จะแบ่งครึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็น S Plus และฝั่งหนึ่งจะเป็น Yoole S ค่ะ จากที่อะตอมลองเป่าผมมาทั้ง 2 รุ่นนะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีเลย ก็คือจากประสบการณ์การใช้จริงใช่ไหมไดโบราณของเราเนี่ยเป่าออกมาและแห้งฟูแน่นอน แต่ 2 ตัวนี้นะคะ ก็มีไอออนลบที่ช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยไม่ได้เสียด้วย แล้วก็ไม่ชี้ฟูนะคะ ลดไฟฟ้าสถิตไปในตัวนะคะ ต้องบอกว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยทำได้ดีเลย ถ้าใครชอบตัวไหนนะคะตอมจะแนะนำอย่างนี้นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่เล็ง Yoole S Plus เนี่ยก็จะเหมาะมากๆค่ะสำหรับคนที่อยากดูแลรักษาเส้นผมให้นุ่มแล้วก็สวยงามตลอดเวลา เพราะตัวนี้เขามีไอออนลบเยอะ มีโหมดร้อนสลับเย็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานนะคะ ค่อนข้างสะดวกเลย มาในส่วนของ Yoole S กันบ้างค่ะ ตัวนี้แน่นอนว่าราคาเบาลงต่างกันไม่กี่ร้อยเท่านั้น แต่ว่าตัวนี้ก็มีไอออนลบเช่นเดียวกัน ราคาดีนะคะ ราคาน่ารักสามารถพกพาไปได้ทั้งคู่เลยทุกคน เรามอเตอร์ความเร็วทั้ง 2 ตัวนะคะ ก็ยังทำงานได้เท่ากันอีกด้วยสำหรับตัว S นะคะ ต่างเพียงแค่ไม่มีโหมดร้อนสลับเย็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวไอออนอ่ะเขายังมีให้เหมือนรุ่นพี่นั่นเอง และไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทั้ง 2 รุ่นมีศูนย์รับประกันของไทย 2 ปีเต็มค่ะทุกคน เราสามารถมั่นใจถึงมาตรฐานความปลอดภัยได้ทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ และถ้าใครสนใจนะคะไดร์เป่าผมทั้ง 2 รุ่นนี้ตอมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือใครใช้อยู่นะทุกคนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย อยากให้ตอมรีวิวอะไรบอกกันมาได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะกับช่างเสียบปลั๊กบ๊ายบาย